สุดเนี่ยนะคะคุณสุพร อัตถาวงศ์รัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะโดยเฉพาะประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยบรรดากลุ่มการเมืองบรรดาพรรคการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยออกมาบอกว่าตำรวจเนี่ยใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุมคุณแรมโบ้เนี่ยถามนะคะบอกว่าตำรวจไม่ใช่คนหรือไงคะคือตำรวจเขาไม่ใช่คนเหรอคะ คือตำรวจเนี่ยยืนยันแล้วว่าการสลายการชุมนุมเนี่ยมันเป็นไปตามหลักสากล ตัวเองเนี่ยมองว่าก่อนที่พรรคเพื่อไทยหรือว่ากลุ่มแคร์หรือว่ากลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ยจะออกมาประณามการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณไปดูต้นตอก่อนไหมว่ามันเกิดจากใคร ถ้าหากว่าผู้ชุมนุมไม่ออกมาชุมนุม ถ้าหากว่าผู้ชุมนุมอยู่ในกรอบของกฎหมายมันก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ถูกไหมคะ คุณสุพรบอกว่าการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์รวมไปถึงการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเนี่ยชี้แจงแล้วนะคะว่าตำรวจเนี่ยถูกทำร้ายด้วยก้อนหินคุณเห็นไหมถูกทำร้ายด้วยประทัดยักษ์ถูกทำร้ายด้วยระเบิดปิงปอง ผู้ชุมนุมเอาธงเนี่ยนะคะซึ่งเป็นปลายธงเนี่ยมาฟาดตำรวจมีตำรวจบาดเจ็บไปเก้าสิบคนนะแล้วก็มีตำรวจเสียชีวิตด้วยการที่กลุ่มการเมืองออกมาพูดประณามการกระทำของตำรวจฝ่ายเดียวเนี่ยคุณคิดว่าตำรวจไม่ใช่คนเหรอคะคิดว่าตำรวจไม่ใช่คนเหมือนกับผู้ชุมนุมเหรอคะอย่าเข้าข้างผู้ชุมนุมฝ่ายเดียวทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงยิ่งถ้าคุณบอกว่าคุณอยู่หน้างานเนี่ยคุณต้องเห็นสิคะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นจุดเริ่มต้นมันคืออะไร ถ้าเกิดว่าคิดได้แค่นี้เนี่ย คุณสุพรบอกว่างั้นคุณก็เป็นฝ่ายค้านไปเถอะเป็นฝ่ายค้านไปตลอดชีวิตนั่นแหละ ไม่ต้องเป็นแล้วรัฐบาลเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัวนะว่าถ้าสมมติว่าพรรคการเมืองที่มีแนวคิดแบบนี้เนี่ยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณจะไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมเหรอคะ พฤติกรรมความเลวร้ายของผู้ชุมนุมเนี่ยทำไมพวกคุณมองไม่เห็นตาบอดเหรอ มองไม่เห็นเลยเหรอหรือว่าผีบังตาตำรวจเนี่ยถูกกระทำรุนแรงขนาดนี้บาดเจ็บขนาดนี้ใครเห็นใครก็ยอมไม่ได้พรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มไหนที่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงเนี่ยนะคะ คือประชาชนจะได้เห็นกันแล้วแหละว่าคนพวกนี้เนี่ย คือ คือชอบความรุนแรงเหรอคะ คือมันไม่ถูกต้องนะคะว่ากันไปตามเนื้อผ้า
เอานะฮะ เราทิ้งท้าย วันนี้ด้วยคลิปนะฮะจากดร.สุพนัสอภิญญา